สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ครับวันนี้เราอยู่กับกล้องนะฮะ Yi Camera นั่นเองนะฮะจริงๆออกเสียงว่า E นะ E นี่แปลว่ามด ไม่ออกเสียงว่ายีนะไม่เอายีนะ E นะฮะ Yi Camera ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Yi Home Camera นะฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Home Camera ดังนั้นมันต้องใช้กับบ้านเป็นหลักนะฮะหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะหน้าตาของมันฮะก็จะดูแล้ว ดูดีดูมีราคามากนะฮะดูแพงนะฮะราคาตัวนี้นะฮะ stepgeek ขายอยู่ 1,190 บาทนั่นเองนะฮะก็อาจจะไม่ได้แบบถูกที่สุดหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่ารับรองว่าได้ของแท้แน่นอนนะฮะอันนี้ชัวร์เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงแล้วมันคุ้มค่าเราจะจ่ายเงิน 1,190 บาทไหมไปชมกันเลยเย้สำหรับกล้อง Yi Home Camera ตัวนี้นะฮะออกแบบมาได้ดูดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามมากๆนะฮะมันมี คือมันงอได้ด้วยนะฮะงอได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ มันดูแข็งแรงฮะดูดีมากๆนะฮะตรงนี้จะมีไฟสีฟ้านะฮะบ่งบอกถึงการทำงานเวลาเชื่อมต่อแล้วด้วยนะฮะด้านหลังนะฮะตรงนี้จะมีปุ่มเล็กๆนะฮะทุกคนเห็นปุ่มเล็กๆไหมฮะปุ่มนี้เอาไว้รีเซ็ตนั่นเองนะฮะใส่ micro SD card ได้ด้านข้างนะฮะเพื่อบันทึกภาพนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะตรงนี้ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยเหมาะที่คุณจะควัก 1,190 บาทให้กับทาง stepgeek ของเราหรือเปล่าเพื่อเอามันไปใช้ที่บ้านไปชมกันเลย สำหรับแอปที่ใช้นะฮะจะชื่อว่า e-home นั่นเองนะฮะเมื่อเราเข้าไปนะฮะปึ๊บนะฮะก็จะมีโฆษณานะเราก็สามารถกด skip ข้ามไปตึ๊กนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเจอนะฮะเรามาดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะข้างล่างจะมีคำว่า alert นะฮะมีอัลบั้มนะฮะแล้วก็มีนี่จะน่าจะเป็นชื่อของ user นะฮะซึ่งนดุด search ไว้เป็นนดุด stepgeek นั่นเองนะฮะเชื่อมไว้1กล้องนะฮะการเข้าใช้งานจะต้องใช้account นะฮะของ e account หรือว่าใช้ของ Mi account ก็ได้นะซึ่งนดุดเลือกใช้ของ Mi account นั่นเองนะฮะเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะฮะเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วฮะเมื่อเราแตะเข้าไปนะฮะสำหรับมุมมองของกล้องเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างมากนะแล้วเราจะสามารถที่จะเลื่อนนะฮะ เลื่อนไปมาได้อีกด้วยนะฮะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งทีเดียวเลือกความละเอียดนะฮะตรงนี้นะฮะ auto เป็นแบบ SD หรือว่า HD ก็ได้นั่นเองนะฮะตรงนี้จะสามารถอัดวิดีโอส่งเสียงได้นะฮะส่งเสียงแล้วก็กดอย่างนี้ฮะทดสอบการอัดเสียง ได้ยินใช่ไหมฮะส่ง Xiaomi ให้ด้วย5เครื่อง เห็นไหมมันมาเลยฮะ ส่ง Xiaomi ให้ด้วย5เครื่อง นี่ฮะเสียงมันออกมา ดังนั้นฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถที่จะ search กล้องได้ไกลมากนี่ได้ดูยืนอยู่ตรงประตูนะก็เห็นนะฮะเห็นไกลมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็เวลาเราอยากจะถ่ายรูปอะไรนะเราก็กดถ่ายรูปฮะปุ่มนี้ เนี่ยฮะก็จะมีการเก็บภาพนะฮะแล้วก็อยากจะอัดวิดีโออะไรก็ทำได้ฮะ นี่ฮะเวลาก็จะขึ้นนี่ฮะวิดีโอก็จะมาอยู่บนนี้แล้ว นะฮะ วิดีโออยู่บนนี้แล้วบางคนถามว่าพี่มันเป็นไฟล์อะไรนะฮะอยากรู้นะฮะ กดผิด sorry ฮะ เป็นไฟล์ MP4 นะฮะเป็นไฟล์ MP4 แล้วก็ ความละเอียดนะฮะอยู่ที่640 คูณ 360 ซึ่งเราสามารถปรับได้นะฮะหลายแบบ จากมุมนี้นะฮะจะมีตัว auto เนี่ยฮะสามารถจะปรับเป็นแบบ SD หรือว่า HD ก็ได้แล้วแต่ความคมชัดที่เราต้องการนะฮะส่งเสียงได้เมื่อต้องการฮะกดปุ่มไมโครโฟนไว้นะฮะก็จะมีรูปไมโครโฟนขึ้น ตอนนี้เราก็พูดได้แล้ว เสียงเนี่ยจะออกจากทาง กล้องทันที นะฮะสามารถปิดเสียงได้หมดนะฮะก็สามารถ ดูได้ตลอดเวลา แต่ว่าเวลาเรากดอัดเนี่ย สมมุติเรากดอัดวิดีโอใช่ไหมฮะ ถ้าเราออกจากแอปเนี่ยก็คือมันจะตัดเลยถูกต้องไหมฮะ มันก็จะตัดเลย ดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะอัดแบบตลอดเวลาได้นะฮะ หรือถ้าทำได้ก็อาจจะต้องเปิดจอค้างไว้ตลอดนะฮะ ก็เอาไว้ดูเป็นเหตุการณ์สำคัญเอาไว้ดูในบ้านเป็นหลักละกัน พอมีอะไรที่มันแบบฉุกเฉินจริงๆ เราก็กดอัดวิดีโอได้ ตัวนี้สามารถดูได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะฮะเนี่ยฮะแนว ถ้าเราหมุนจอมันก็ขยับตามเหมือนกันนะ ฮะแต่ว่าเราใช้นิ้วน่าจะง่ายกว่านะฮะ อย่างเงี้ยน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็อันนี้ฮะเรามาดูการตั้งค่าอื่นๆนะฮะ เขาจะมีการตั้ง camera name ฮะ camera setting นะฮะ ว่าจะเอาแบบไหน เปิด status light ไหม ถ้าเราปิดเนี่ยไฟสีฟ้าก็จะหายไปนะฮะ คือตรงกล้องจะมีไฟสีฟ้าตลอดเหมือนที่เราดูตอนแรกนะฮะ ถ้าเราปิด status light เนี่ยมันก็จะไฟฟ้าก็จะหายไปนะครับ มีโหมด night vision IR นะฮะ ตัวนี้มีคนถามว่าในที่มืดเป็นยังไงบ้างนะฮะ เมื่อวานได้ลองดูแล้วนะฮะ ที่มืดๆนะฮะ นี่ฮะ เมื่อวานในที่มืดๆนี่คือปิดไฟหมด นะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพนะฮะ ภาพขึ้นเลยนะฮะ ปิดไฟหมดก็ยังเห็นขนาดนี้นะฮะ คือมันค่อนข้างจะ work มากๆนะฮะในสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้นะฮะ มุมมองภาพเนี่ยกว้างมากๆเลยทีเดียว มี activity alert ฮะ ก็คือสามารถที่จะตั้ง activity ไว้ได้นะฮะ หลังจากนั้น มันก็จะสามารถที่จะแจ้งเตือนเราได้ด้วยนะฮะ ก็จะมีเสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งออกมานะฮะ storage นะฮะ ก็ จะบอกเลยว่าการ์ดเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะฮะนั่นดูใส่ไป8กิกนะฮะ ตอนนี้ใช้ไป เหลือแค่ จริงเหรอ ตอนนี้เหลือแค่ 0.3 แล้วนะฮะ คือใช้ไปเยอะมากนะฮะ ก็พอเราไม่ใช้แล้วเราก็ format ทิ้งได้ฮะปุ๊บนะฮะ ก็ format ได้เลยทิ้งได้หมดนะฮะ อัลบั้มที่เราถ่ายไว้นะฮะ อยู่มุมนี้นะฮะ สามารถที่จะทำได้หลายอย่างฮะ เลือกแล้วทำอะไรฮะ จะลบจะอะไรได้หมด ก็สำหรับใครที่ต้องการกล้อง yi home camera ตัวนี้นะฮะ ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางมุมซ้ายได้เลยนะจ๊ะ 1,190 บาทนั่นเองนะฮะ ถือว่าค่อนข้างจะ work เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มันก็ทำงานได้ดีมากสมกับราคามันอีกอย่าง เราสามารถที่จะดูจากที่ไหนในโลกก็ได้ฮะ ใช้เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คุณก็จะรู้แล้วว่าที่บ้านคุณเป็นยังไง ปลอดภัยดีไหม มีคนเข้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับ yi home camera สนใจสั่งซื้อได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย
เราก็กดนะกดเสร็จมันก็จะมีเวลาขึ้นมานะฮะ